สามีรักสามีหลงทำเซอร์ไพรส์งานนี้ตาลุกวาวเลย อุ้มบอลฉลองครบรอบแต่งงาน สี่ ปี ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากจริงๆค่ะสำหรับครอบครัวของหนุ่มบอลกฤษณะและนักแสดงสาวสวยสุดเซ็กซี่ อุ้มลักขณาซึ่งทั้งคู่มีทายาทมาเติมเต็มความรัก และสร้างความสุขให้กับครอบครัวแล้วหนึ่งคน ล่าสุด ครบรอบแต่งงาน สี่ ปี อุ้มถูกสามีบอลเซอร์ไพรส์ระหว่างดินเนอร์ต่อหน้าลูกสาวน้องดิสนีย์ให้ต่างหูเพชรคู่ที่สาวอุ้มเคยบอกว่าชอบ และอยากได้ งานนี้น้องดิสนีย์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ที่คุณพ่อคุณแม่หวานกันอย่างอบอุ่น โดยอุ้มได้ออกมาโพสต์คลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัว พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าดินเนอร์ครบรอบแต่งงาน สี่ ปี แค่ครอบครัว เอ บี ซี ดี มีความสุขที่สุดเลย สิ่งหนึ่งที่พี่ไม่เคยเปลี่ยน คือมีเซอร์ไพรส์ให้เมียตลอดทุกเทศกาล ขอบคุณนะคะที่รัก